พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ผมก็ยังอยู่ในสวนนะฮะแต่ไม่ใช่สวนผมเองนะเป็นสวนของคุณลุง นะครับในพื้นที่ของจังหวัดเลย นะครับ ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้ก็เป็นอาหาร ชั้นเลิศของอีสานอย่างหนึ่ง นะครับ ไม่ใช่ผักขานะฮะผักชะอมไม่ใช่นะฮะ <laughs> นี่ครับต้นนี้นี่ยอดอ่อนๆอยู่นี่นะครับ ก็คือผักหวาน นะครับผักหวานป่า โอ้ทำอาหารอร่อยแซ่บเวอร์เลยนะสองข้างทาง เรียงรายซ้ายขวานี่ ผักหวานล้วนๆเลยนะฮะ ที่ผมทราบมาก็คือผักหวานเนี่ยเขา เป็นพืชที่ ต้องมี พี่เลี้ยง นะครับประกบคู่กันไว้ นะเป็นร่มเงา คุณลุงก็ปลูกคู่กันกับต้นมะม่วง นะปลูกแซม กันไว้นะครับ เนี่ยโอ้โหเยอะมากเลย เก็บขายเก็บกินนี่ เหลือเหลือเลยดีกว่านะฮะนี่ยอดอ่อนกำลังออก นะครับอืมการทำเกษตรนี่ก็ จะว่าง่ายก็ง่ายนะครับแต่ว่ายากก็ ต้องบอกว่ายาก <laughs> คนมีไม่มีประสบการณ์นี้ก็ต้องบอกว่ายากเลยอย่างผมเนี่ยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ เรียนรู้ลงมือทำกันไป คือสวนนี้เนี่ยโอ้โหเนื้อที่หลายสิบไร่ครับคุณลุงเขาทำคนเดียว นะครับ ป่าผักหวานล้วนๆนี่ครับ ผมอยากให้ดูต้นใหญ่นู่นนะ นู่นนะครับต้นใหญ่นู่นสูง สิบเมตรกว่านู่นน่ะ นั่นก็คือผักหวานนะครับพี่น้องท่านผักหวานป่าต้นใหญ่โตมโหฬารมากเลย นู่นนี่ครับต้นในนู่น ในสุดๆนู่น นะครับเห็นไม้พาดไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูวืบ นี่ครับเป็นไม้ที่พาดขึ้นไปเพื่อว่าปีนขึ้นไปแล้วก็ไปเก็บ ยอดเก็บหน่วยอะไรนี่แหละ นะครับมีต้นทางนี้อีก เนี่ยครับ โอ้โห อันนี้ขึ้นธรรมชาตินะเนี่ยนะครับ น่าจะขึ้นธรรมชาติอยู่ในที่ของคุณลุงเขานะครับ นี่ครับ นี่ก็อีกหนึ่งดงนะครับ อยู่ใต้ต้นลำไย พี่ขอให้นวลอยู่ที่สวนลำไยนะ เออติดลิขสิทธิ์เพลงไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห เยอะเยอะเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ มาถึงอีกมุมหนึ่งนะ อยู่บริเวณเดียวกันแหละครับ พี่น้องทุกท่าน ผักหวานนะครับ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนี่โอ้ยสุดยอดเลยนะครับ หลายท่านก็เคยทานนะครับ นี่ดูเม็ดดูหน่วยของเขานะครับ นี่นึ่งอร่อยมาก หวาน เนี่ยครับ ลูกเขา ถ้าแก่ก็เก็บไปเพาะเม็ดนะครับนำลงปลูกขยายพันธุ์ได้ต่อนะครับ นี่คือผักพื้นบ้านนะครับ ที่หลายท่านนิยมชมชอบรับประทานกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่ครับพี่น้องทุกท่านผมพามาดูใกล้ๆเลยนะครับ ยอดผักหวานป่า โอ้ เป็นตาสะอ่อนแท้เนาะบาดนี้ ปลูกกี่ปีกี่เดือนเนาะจะได้อย่างนี้นะครับ นี่ดงเลย แล้วนู่นนะครับ พี่น้องตั้งค้างตั้งนั่งร้านแบบบ้านๆขึ้นไปนะพาดไม้ เพื่อเก็บยอดเก็บเม็ดเก็บหน่วยเนี่ย โอ้โห สุดยอดมากนะครับ ฝีมือการบำรุงดูแลต้นนะครับ ต้องชื่นชมคุณลุงเขาเลย คุณลุงก็ปลูกมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับ พี่น้องทุกท่าน อือหือ ทึ่งมากๆนะครับ ลำไยก็มีนู่นนะครับ นู่นก็อีกต้นหนึ่ง ก็มีบางจังหวะที่ย้อนแสงบ้างนะครับ พี่น้องทุกท่าน นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ พี่น้องทุกท่านผักหวานป่านะครับ ที่ดูผิวเกล็ดลำต้นแล้วก็บ่งบอกถึงมีอายุนะครับ ว่าอายุหลายขวบปีเลยทีเดียว เมล็ดนะครับ ก็มีติดเป็นพุ่มเป็นพวงนะครับสำหรับผักหวานนี่นะครับ เท่าที่ผมดูในสวนของคุณลุงเขาเนี่ยนะครับ มีทั้งปลูกแบบไม่มีพี่เลี้ยง อ่า หมายถึงว่าไม่มีไม้พี่เลี้ยง แล้วก็มีไม้พี่เลี้ยงนะครับ ตรงนี้ไม้พี่เลี้ยงคืออ่าลำไยนะครับ ตรงนี้ก็คือลำไยเป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับ ส่วนบริเวณจุดนี้นะครับ ก็ข้างหน้านี่ไม่ใช่ต้นหญ้าอะไรนะครับ ไม่ใช่ไม้ที่ไม่มีประโยชน์นะฮะ นี่คือผักหวานนะครับ อ่า ผักหวานป่า มีทั้งพี่เลี้ยงและไม่มีพี่เลี้ยงนะครับ เนี่ยเนี่ยอันนี้อีกต้นนี้อีกกอหนึ่ง ก็ต้องบอกว่า เหมือนกับผมได้มาดูงานในเชิงเกษตรเลยทีเดียว นะครับ พี่น้องทุกท่าน เอาละ วันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับ ในช่วงท้ายนี้ นะครับ ว่าด้วยเรื่องของ ผักหวานป่าล้วนๆครับ พี่น้องทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับผม